เป็นกิโลบ่เนี่ยพี่น้อง โลด ไว้เพิ่นนะเบิ่ง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนจ้า อุ้ยตาย <laughs> ตั้งภาพผิดกับพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้พามากินหนวดหมึกค่ะพี่น้องค่ะ หนวดหมึกใหญ่ใหญ่เบิ่ง สามหนวด เป็นกิโลบ่เนี่ยพี่น้อง ซ้ำนี่ นั่นล่ะจ้า ตัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตตัด เดี๋ยวมันสิเข้าปากบ่หลมนะจ๊ะเนาะ ตัดแน่ ตัดแน่ เพิ่นสิว่า น้ำจิ้มก็แซ่บๆ ค่ะ เดี๋ยวตัดแป๊บหนึ่ง ป๊าด มีแนวกินพี่น้องเอ้ย บัดนี้ นั่งหาวว้อยๆ มิดอิ่มซิมอยู่จ้ะ หนวด หนวด ราดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผัก เดี๋ยวเอาอันผักหอมมาใส่จักบาดกัน ผักมันเหี่ยวเมิด มื้อเช้ามันเอาออกมาแต่โดนเพิ่น ข้าไปเปิดอันนั้นให้ลูกสาวเรียนนั่นออนไลน์อยู่ค่ะ พี่น้อง ใส่ผักหอม อันนี้น้ำจิ้มแล้วเบิ่งน้ำจิ้ม ตำพริกขี้หนูไว้พี่น้องนี่มื้อนี้ เฮ้ย ราดโลด ไว้เพิ่นนะเบิ่ง ราดลงไปเลย เห็นบ่พี่น้อง คือเป็นบ่ค่อยเห็นเนาะ ว่าบ่ อันนี้เตี้ยโพดบ่เหรอ ไม่เห็นอยู่ กินก่อน กรอบดีจ้ะ คั่นพี่น้อง คั่น คั่นจนฟองมันออก แล้วก็ล้างน้ำสะอาด กรอบคัก น้ำพี่น้อง กรอบดี ปั่นเดี๋ยวพี่น้อง ปั่นพริกอิหยังก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดมีบักพริกหยัง พริกแดง พริกเขียว ก็ได้ กระเทียมค่ะพี่น้อง กระเทียมจัก 3-4 กีบ คันกีบใหญ่นะ กระเทียมจีน คันกีบน้อยๆก็ใส่หลายแน่พี่น้อง รากผักชีค่ะ เอามาปั่นรวมกัน ปรุงใส่น้ำตาล คันน้ำตาลปี๊บบ่มีก็ใส่น้ำตาลอิหยังก็ได้ค่ะ แล้วแต่มันออกรสหวาน น้ำปลา ชูรส มะนาว นั่นละพี่น้อง แซ่บคัก ปรุงเอา มักหวานก็ใส่หวาน มักเค็มก็ใส่เค็มพี่น้อง วิธีการเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะ เบิ่งให้เปียง ค่ะ หมึกนี่ลวกประมาณนาทีหนึ่งก็ได้ค่ะ โตมันบ่ใหญ่ปานใดก็ลวกนาทีกว่าๆ เป็นไงอ่ะ ทั้งอ่ำจันทั้ง บ่หยาบพี่น้อง บ่ต้องย้านหยาบ ได้ปลาหมึกมาสดๆ พี่น้อง คั่นค่ะ เอาเกลือใส่หน่อยนึง ขยำ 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 จนว่าฟองออกแบบหลายๆ เลย แล้วก็ล้างน้ำสะอาดออก มันสิกรอบดีค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปใส่โซดงโซดาอิหยังยากค่ะ กรอบ ลวกแล้วก็ถ้ามันเย็น เอามากินได้เลย ตัดครึ่งอย่างนี้พี่น้อง มันยาว หนวดมันสิออกดัง <laughs> บอกไปติ นะ โอ้ กินคักกินแน่ นั่นนะพี่น้อง น้ำมันขึ้นมาหาด แซ่บอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> แซ่บอีกคือเก่าจ้ะ นี่ว่าบอกว่าพูดไม่มีหางเสียงจ้ะ ก็ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนพี่น้อง พากันสะระแหน่ เอิ้นให้มันถืกค่ะ ผักเหี่ยว อืม อืม ยำน่ะออกรสเผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้อง แซ่บ นัว อันนี้บ่กิน มันเหมือนบ่มัก มันนุ่ม บ่กรอบ หมดอีหลีมื้อนี้ หมดแล้วพี่น้อง ยังอันนี้ มันเป็นนุ่มๆ มันบ่มัก ก็เลยสิบ่กินนะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะพี่น้องจ้า ฝากไปเบิ่งไปแยงแฟนเพจ Facebook Wern Woei แฟมิลี่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ให้เวิร์นนำเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ